สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางนะคะ วันนี้มีรถอัลติสมาใส่เครื่องเสียงเป็นจอ 10 นิ้วนะคะ Android พร้อม bass box Kenwood ค่ะ ตอนนี้ก็ ตัวนี้จะไม่ตัดต่อสายไฟนะคะ เพราะว่าจะเป็นเฉพาะรุ่นเลยค่ะ ก็จะเป็นจอ 10 นิ้วเข้ารูปเลย ตอนนี้เขากำลังตั้งระบบอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดู bass box ค่ะ bass box จะอยู่ใต้เบาะนะคะกำลังติดตั้งอยู่ พอดีตอนนี้เสร็จ 2 คันพอดีเลย มีอัลติสคันหนึ่งกับซิตี้คันหนึ่งนะคะ
เข้มข้นกับทุกวันต้องเนสกาแฟเอสเปรสโซ่ตัวจริงซองนี้เท่านั้น
เดี๋ยวเราค่อยมาดูซิตี้กันซิตี้ตัวนี้
กลั่นทุกอณูความเข้ม
12 นะคะปี 2012 09-12 น้องมิกกำลังตั้งระบบให้ลูกค้าอยู่นะคะ
เป็นรสชาติเอสเปรสโซ่ เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรูซองเดียวกลั่นความเข้มเป็นรสเอสเปรสโซ่
รถทั้งสองคันไม่ได้เปลี่ยนลำโพงนะคะ แต่ว่าคันอัลติสนี่ได้เพิ่ม bass box เฉยๆนะคะ เสียงก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ
นี่สาย ครับ
เราต้องตัดลม
ครับ มันมีสองตัวเลยครับ
ลูกค้าก็กำลังคุยกันอยู่ เดี๋ยวคุณลูกค้าสนใจเครื่องเสียงตัวไหนก็สามารถสอบถามเราได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ แหม่มสติ๊กเกอร์ลำปาง 054-224418 054-2184
ดับไปเฉยเลย
control พวงมาลัยก็จะใช้ได้เหมือนเดิมด้วยนะคะ
ดับเฉย
แล้วมารีวิวกันใหม่รอบหน้านะคะ สนใจก็อย่าลืมทักกันมาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ